เน็ตเซฟโอ้โหเพียบ
นะเธอขัดขืนนะเนี่ยหมายสารเห็นเปล่าเนี่ย
ขัดขืนน้องโดนนะ
อ่า
บ้านเลขที่นี้ถูกไหมตอนนี้เธอเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่
มีมี
เปิด
ก่อน
เออ
เปิดคุยกันก่อน
เออ มามาคุยมาคุย
ไม่ไม่ตอนนี้ต้องเปิดน้องไม่งั้นน้องโดนแน่ไป
เออ เร็ว
คุยอย่างงี้คุย
เอามาดูมาดู
พี่อธิบายให้ฟังก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวใจเย็นดูนี่ก่อน
ให้ดูก่อนนะอันนี้คือหมายสารนะศาลอาญามีนบุรีนะ เออ หลักๆ นี่คือที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวนะ มาค้นที่บ้านเลขที่นี้ 109 หมู่ที่ 16 นะ หมู่บ้านอันธนานะ วงแหวนพระราม 9 นะ เขตสะพานสูง กรุงเทพ หลักๆ มาตรวจยึดอุปกรณ์ก็เอาของวางไว้ก่อนก็
เออ
อ่าตอนนี้เธอก็เรียก
ลงก่อน
สามคนค่ะ
อ่า
อ่า
หนูทำไมอย่างนี้หนู
เรียกมา
อ่าอ่า
ไม่นี่เรามาตามหมายสารเธอ
เออ
อ่า
เอานำค้นไป
เรียก
หา
เรียกมา
เขามาตรวจอ่ะหนูไม่
ที่หมายค้นมานะ นี่ขออนุญาตเป็นเป็นอะไร
พอหนูไม่เปิดให้เขาบอกเดี๋ยวหนูมีความผิด
เจ้าบ้าน
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้ความร่วมมือสิครับนะ
อืม
เออมีอะไรให้ข้อมูลกันอย่างนี้อยู่กันกี่คนท่านหนึ่ง
ไม่เปิดแล้วไม่มี
ไอ้โคมเนี่ยเปิด
เดี๋ยว เดี๋ยวมาโค้งไฟเปิดได้ไหม
พ่อนะเป็นพ่อนะ
ครบยัง
ถูกไหมเอาโอเค
ครบยัง คนมีกี่คนในห้อง
บ้านนี้เป็นบ้านใครถามก่อน
นี่แค่เดียวเอง
บ้านนี้เป็นบ้านใคร บ้านแฟนนะ บ้านแม่ใช่ไหมบ้านของแม่นี่ใช่ไหม
ครับ
โอเค นี่เราชื่ออะไร
ชื่ออะไรน้อง ชื่อชื่อจริงชื่อประการ
อ่ะ
นี่โทรศัพท์ใครบ้าง
โอ้ เดี๋ยวค่อยไล่ให้เดี๋ยวค่อยไล่ทัน
อืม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 
อันนี้เดี๋ยว เองมีเสื้อไหมเดี๋ยวเองใส่เสื้อ
อ่าผู้หญิงเขาหาเสื้อให้ผู้ชายหน่อย
หาเสื้อมาให้แฟนตัวหนึ่ง มือถือเองอยู่ไหน
อืม
โอเค วางไว้ตรงนั้นก่อน
เอาวางไว้ก่อน อ่ะ
อืม
หมดยังในบ้านนี่หมดยังคนหมดยัง
หมดแล้วครับเคลียร์หมดแล้วชั้นหลังเคลียร์หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะ
ไอห้องเนี้ยห้องอะไรโอ้ที่มีบันไดอะ
อ่ะใส่เสื้อกัน
อ่ะใส่
ขอเอาเสื้อตัวใหญ่ๆให้หน่อยได้ไหม
อ่ะหยิบเสื้อ
เคลียร์ทุกห้องก่อนนะโอ้เคลียร์ไล่เคลียร์ก่อนนะ โอเค
อืม เอาตรงนี้ดีกว่าไม่ถ่ายสวยๆนะ
ให้
กล้องได้เดินได้
อันไหนที่มันไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญอะไรก็ไม่ได้ยุ่ง แค่อยากให้เองเคลียร์ตัวเองเฉยๆว่าเองบริสุทธิ์ใจได้แค่ไหน ปกติเองอยู่ในแก๊งแต่งรถอะไรป่ะ?